สวัสดีครับ วันนี้ผมแอดมินช่างยนต์ดีเซลนะครับ กลุ่มโกงคุกกี้รันและทีมงานนะครับ เอ่อช่วงนี้คุกกี้รันอัพเป็นเวอร์ชั่น สามจุดศูนย์จุดแปด นะครับ ได้ข่าวว่าโค้ด master ยังไม่ออกนะครับ ผมคิดว่ามันจะคงไม่ออกเลยแหละ เพราะว่าคนหาก็คงขี้เกียจหาแล้ว ผมก็ยังหาไม่เป็นเลย ผมก็เกาะเขากินนั่นแหละครับ ก็ทุกคนเกิดมาก็ไม่ได้เก่งเลยแล้วครับ ถึงเป็นแอดมินเป็นอะไรก็ตาม ฝากกลุ่มด้วยนะครับ ห้าศูนย์สี่ เหมือนเดิมนะครับ โค้ดเหมือนเดิม ใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ สี่สองห้าหนึ่ง ครับ แค่ย้อนเวอร์ชันไปแค่นั้นเองนะครับ ไม่มีอะไรมากครับ กระป๋องกระแป๋ง ก็ก็แก๊กแก๊ก ก็ใช้กันเหมือนเดิมแหละครับ โค้ด master นะครับ ก็เพิ่งทำได้ เมื่อกี้นั่นแหละครับ ก็ต้องขอบคุณ ชื่อเฟซ อะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ แต่เขาก็ โอเคครับ บอกทุกอย่างครับ อ่า อันนี้นะครับก็ใส่ cancel ออก cancel นะ สี่สองห้าสองนะครับ เหมือนเดิมครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนครับแหม เอาใจยากครับ ครับนี่ดูเวอร์ครับ ดูเวอร์ ปกติเข้าเวอร์ชัน สามจุดศูนย์จุดแปด ไม่ได้นะครับ นี่เช็คตรงนี้ครับ เข้าปั๊บพอถ้าเข้ามันก็ให้กดอัปเดตใช่ไหมล่ะ ก็คงรู้กันมันเล่นมันต้องย้อนเวอร์ชันครับ สองห้าสอง นะครับ ฝากกลุ่มด้วยนะครับ โกงคุกกิรันและทีมงานแอดมินช่างยนต์ดีเซล ช่วงนี้ไม่มีอะไรหรอกครับ ก็กระป๋องกระแป๋งทำอะไรไม่ได้หรอกครับ <laughs> ช่วยกันไป นั้นหน่อยครับ เครื่องช้าใจเย็น ผมก็ต้องขอบคุณเขาจริงๆครับ ที่ว่าเขา แบ่งปันความรู้นะครับ เขาเก่งแล้วเขาไม่ได้เก็บไว้คนเดียวใช่ไหมล่ะครับ ผมก็ แจกก็ไปขอกับเขาดีกว่า เขาอยู่ในกลุ่มนั่นแหละครับ หาเรื่อยๆเนาะ ให้เครดิตให้เครดิตเขาด้วยแล้วครับ เอาของเขามาใช้ ไปกันไปเนาะ เอาเป็นสี่ เอาตอนนี้อะไรออกใหม่นะ สี่ห้าศูนย์หนึ่งอ่ะ ปั๊มเหรียญแม่งเลย ขอโทษนะครับที่พูดคำหยาบ ใช้ตัวนี้ครับ สองตัวนี้นะครับ รับประกันไม่บิน ไม่รับประกันหรอกครับ <laughs> แล้วก็ที่ว่าปลดแบนอะไรได้อะอย่าไปหลงเชื่อนะครับ ปลดแบนอ่ะมันทำไม่ได้หรอก แหมทำได้มันเปิดกลุ่มรับปลดปลดแบนไปแล้ว รวยแล้ว ไม่ต้องมานั่งหัดปั๊มมุกหรอก นี่ครับก็ออกมาตามเดิมนะครับ ปั๊มเหรียญ เท่าไหร่แล้ววะ ลืมดูลืมดูครับ ไปก่อนนับนับในใจเอามั้ง ตายครับตายพอดีอ่ะ แบนไปครับแบนไปแล้วผมก็รอลุ้น ช่วงนี้เลิกปั๊มนานแล้วครับ สงสัยจะปั๊มอีเวนต์เหรียญไม่ได้ครับ ปั๊มได้แต่เงินกับเวลมั้ง ก็โค้ดก็เหมือนเดิมนั่นแหละครับก็ไม่ต้องห่วงครับ ได้ฟรีเลย เอาเป็นอะไรดีนะเดี๋ยว เอาเป็นตังค์กันแล้วกันเนาะ สี่ สี่อะไรนะตังค์ แป๊บนึงครับ สี่สองหกสามสี่สองห้าศูนย์สี่ นี่ครับถ้าเป็นตังค์อ่า ตังค์เปลี่ยนตัวล่าง ผมจำไม่ได้อู้ผมเลิกโกงนานแล้วครับกิจกรรมหาโค้ดปั๊มใจครับมันทำได้แค่นั้นครับกับ ปั๊มผงแค่นั้นแหละ ปั๊มใจปั๊มผงนะครับ ปั๊มผงก็ต้องมีเงินในเกมด้วยนะครับ แล้วก็แค่นั้นแหละครับช่วงนี้ของไทยผมไม่รู้นะผมไม่เคยเล่นนะกดตัวนี้วิ่งเร็วกดกดทุกตาด้วยนะครับย้ำว่ากดทุกตา สำหรับผมผมกดนะเออสำหรับใครที่ไม่กดผมก็ไม่รู้ด้วยนี่เงินเงินครับเงินแน่เงินทองเป็นของนอกกาย ปั๊มถ้าจะเอาจริงๆอ่ะเดี๋ยวผมโชว์สักหมื่นนึงเนาะผมก็ขี้เกียจทำ ไอ ดี ไก่ไว้ทดลองโค้ดเหมือนกัน อันนี้ไม่ใช่ ไอ ดี หลักนะครับ ไอ ดี ไก่ คนเราต้องมีไก่ใช่ไหมล่ะ ชีวิตคนเราต้องมีสำรองก็เหมือนแฟนนั่นแหละครับคบคนเดียวมันไม่สนุกต้องคบแม่งสองเลย สนใจก็เข้ากลุ่มนะครับโกงคุกกิรันและทีมงานนะครับพิมพ์ไปก็ได้เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ครับอัดคลิปนี้จบก็อัดลง YouTube ต่อเลยครับ กดไลค์กดแชร์ครับข้องใจอะไรทักเฟซถามนะครับช่างยนต์ดีเซลเท่านั้นนะครับ แหม ส่วนอันนี้ผมก็จะให้ คุณก็ไปขอเฟซเดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องประสานงานกับเขาก่อนว่าเขาจะให้ยังไงผมต้องถามเจ้าของเขาว่าผมให้สุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้หรอกครับเดี๋ยวเขาว่าเอาของเขามา อะไรต้องไปขออนุญาตเขาครับเหมือนสงวนลิขสิทธิ์เนาะคนเราเนาะก็ต้องเกรงใจกันด้วยนะครับ ก็จะให้กันเลยก็ให้ฟรีนั่นแหละครับพูดถึงแต่ต้องไปขออนุญาตเขาใช่ไหมล่ะคนเรา เอาของเขามาใช้สุ่มสี่สุ่มห้าเลยมันก็ไม่ได้ใช่ไหมล่ะ ไม่แบนนะครับ ก็ปกติดีนะครับทุกอย่างเป็นปกติสภาวะปกติ นะครับ ตอนนี้ก็กำลังหาโค้ดปั๊มใจเลยนะครับครับหนึ่งหมื่นนะครับไม่แบนครับ อ่าโค้ดเหมือนเดิมครับโพสโพสโชว์ครับโพสโชว์แหน ปั๊มกล่องปั๊มอะไรก็เหมือนเดิมครับไม่ไม่ต่างจากเดิมหรอก แต่โค้ดมาสเตอร์ สามจุดศูนย์จุดแปด นี่มันสแกนหายังไม่เจอเลย ผมคิดว่าเขาก็ลายมันโหดอะมันอุดจริงไหม <coughs> ครับนี่เป็นไก่ครับนี่เห็นชื่อไหมเห็นชื่อไหม มีคนเล่นอยู่คนเดียวแค่นั้นแหละดูใจก็จะไม่มีอะไรก็มีเวลกระป๋องกระแป๋งครับ